เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ พ่ออชิตะแอดมินเข้าโรงพยาบาล ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟัง ซึ่งเมื่อเช้านี้บ่าวอีสานก็ได้โทรหาทาง พ่อชิตะเนาะครับผมเนาะหรือบ่าวอีสานเอิ้นพี่อชิตะ ก็ว่าสิโทรไปสอบถาม อ้ายเลาว่าวันที่สิบเก้าอ้ายไปบ่ อ่า พอโทรไปพี่น้องก็ อ้ายวันที่สิบเก้าไปบ่ อ้ายอยู่โรงบาลว่าซั้นเดะพี่น้องเสียงเว้าก็ค่อยค่อยเนาะครับผม เอ้าอ้ายเป็นหยังจั่งเข้าโรงบาลซึ่ง อ้ายเลาก็ตอบมาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่าวอีสาน ฟังบ่รู้เรื่องเนาะครับผมเนาะว่าอ้ายเลาตอบว่าจั่งใดด้วยสัญญาณแล้วก็ เสียงที่เลาเว้าพี่น้องมันขาดขาดหายหาย อ่าเป็นเสียงเว้าค่อยค่อยเนาะครับผม อ่าบ่าวอีสานก็บ่ได้ถามหยังต่อเพราะ อ่า เกรงใจเลาอยากให้เลาพักผ่อนเนาะครับผมเนาะได้ข่าวว่าอยู่โรงบาล ก็พอมาเบิ่งพี่น้องคลิปทางพี่สอเนาะครับผมเนาะอ่าสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official ซึ่งพี่สอก็ได้เว้าถึงอาการของทาง พ่อชิตะ อาการคือเกี่ยวกับท่อปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะเนาะครับผมเนาะน่าจะอักเสบและ อ่ามีเชื้อไวรัสอิหยังประมาณนี้ล่ะเนาะครับผมเนาะซึ่ง บ่าวอีสานก็เข้าไปฟังทางช่องพี่สออธิบาย ซึ่งทางพี่สอก็ได้โทรสอบถามอาการแล้ว หมออยากให้แอดมินอยู่ประมาณห้ามื้อเนาะครับผมเนาะมื้อ มื้อเช้าบ่าวอีสานก็ได้ถามอยู่เอ้าวันที่สิบเก้าอ้ายได้ไปบ่เดี๋ยว อ้ายเลาตอบมาประมาณว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าหมอจะให้ไปบ่หมอจะให้ออกจากโรงบาลบ่ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับผมเนาะขอให้อ้ายเลา หายเร็วๆหายไวๆเนาะครับผมขอให้นี่ล่ะ หายภายในเย็นนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงพ่อชิตะ เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเราเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมเนาะสำหรับพ่อชิตะก็คือพ่อรักอีกคนหนึ่งที่ อ่าเดินทางเนาะครับผมเนาะไปดูแลลูกสาวอ่าตามงานต่างๆและก็ ค่อนข้างที่จะ คลุกคลีสนิทสนมเนาะครับผมเนาะกับทางครอบครัวของอีหล่าเราแล้วก็ทางวงสาวน้อย พอสมควร ซึ่งพ่อชิตะก็เป็นคนที่ บ่แม่น support แต่อีหล่าน้อยเราเดะพี่น้อง พ่อชิตะเลาก็ support เด็กๆเนาะครับผมเนาะแทบทุกคนนั่นล่ะ อ่าเพิ่นก็มองว่าเด็กๆทุกคนเพิ่นก็มาหา รายได้อ่ามาหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวเนาะครับผมเนาะอ่ามีทิปร้อยมีทิป ซาวเพิ่นก็ แจกหน้าเวทีตลอดให้หน้าเวทีตลอดแล้วก็หลังไมค์อีกเนาะครับผม ซึ่งเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ของทางช่องพี่สอเนาะครับผมเนาะก็แฟนคลับ FC ก็แห่ส่งกำลังใจอย่างมากมายเลย อ่าอย่างเช่นขอให้บารมีอีหล่าคุ้มครองพ่ออชิตะหายไวๆเด้อสาธุ พ่ออชิตะหายไวๆเด้อบารมีอุ๋งอิ๋งคุ้มครองให้หายกำลังใจหายไวๆเด้อพ่อเอ้ยกำลังใจพ่อชิตะหายไวๆเด้อค่ะ ขอให้พ่อชิตะอีหล่าน้อยหายไวๆเด้อค่ะ ขอให้พ่อชิตะหายไวๆนะคะ ขอให้หายไวๆครับอ่าเศร้าๆให้หายไวๆเด้อพ่อกำลังใจพ่อชิตะครับ เป็นกำลังใจนะครับหายไวๆเด้ออ่าขอให้พ่อชิตะหายไวๆครับเนาะครับผมเนาะซึ่งคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้องนั่นก็คือให้กำลังใจพ่อชิตะขอให้พ่อชิตะหายไวๆเนาะครับผมเนาะซึ่งอาการเนาะครับผมเนาะน่าจะเกิดจากการอั้นบ่พี่น้องอั้นปัสสาวะบ่เนาะครับผมเนาะอันนี้บ่าวอีสานก็บ่บ่แน่ใจคือกันเนาะครับผมเนาะเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับอ่ากระเพาะปัสสาวะเนาะครับผมอ่าท่อปัสสาวะอักเสบอ่าหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบประมาณนี้ล่ะถ้าบ่าวอีสานฟังบ่ผิดพี่น้องก็สามารถเข้าไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเนาะครับผมเนาะได้เด้อพี่น้องเด้อซึ่งทางพี่สอก็ได้อธิบายอาการของพระอชิตะไว้ชัดเจนพอสมควร ซึ่งก็มาลุ้นกันพี่น้องพ่อชิตะจะสิบเก้า ยี่สิบเนาะครับผมเนาะก็ปกติเราก็จะเห็นพ่อชิตะทุกงานแม่นบ่พี่น้องเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลวันสำคัญของอีหล่าน้อยเราเราก็จะเห็นพ่อชิตะตลอด ครั้งนี้ก็อยากให้อ้ายเพิ่นมาคือเก่านั่นล่ะเนาะครับผมเนาะมาแล้วก็ม่วนอ้ายเลาไปใดเลาก็ม่วน ขาดอ้ายเราเลาไปนี่เลา มันก็มันก็คือจั่งขาดอิหยังไปเด้อพี่น้องหน้าเวทีแม่นบ่พี่น้องว่า ซึ่งเราไปทุกงานเราก็จะแทบจะได้พบได้พ้อพ่อชิตาเลาทุกงาน อันนี้ก็ขอให้อ้ายเลาหายไวๆเนาะครับผมเนาะกลับมาแข็งแรงปกติเหมือนเดิม ซึ่งมื้ออื่นเนาะครับผมเนาะเป็นวันที่สิบเก้าถือว่าเป็นคล้ายๆงานมีตติงเนาะครับผมเนาะซึ่งคล้ายๆกับวันที่สามสิบที่ผ่านมาจัดงานมีตติงมีโต๊ะจีนแล้วก็โชว์ใหม่ๆนะครับผมเนาะอาจจะได้ดูก่อนใครถ้าผู้ใดไปหน้างานหรือซื้อกลุ่มปิด ซึ่งกลุ่มปิดออกมาแล้วนะครับผมเนาะสองวันสิบเก้า ยี่สิบในราคาสอง สาม สี่นะครับผมเนาะนั่นคือเหมาเหมาสองมื้อแล้วก็ในงานนะครับผมอ่าบ่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือหน้างานนะครับผมเนาะมีการแจกวัว แจกวัวรวมตอนนี้ห้าตัวอ่ากลับมาลุ้นกันว่าผู้ใดเป็นคนโชคดีอ่าได้งัวไปเลี้ยง <laughs> แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะครับผมเนาะเป็นวันเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งจัดอยู่ที่เดิมนะครับผมเนาะนั่นคือสนามกีฬาบ้านแพง อ่าเชื่อว่าผู้ใดเคยเดินทางไปน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ห่างจากโดมสาวน้อยประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับผมเนาะ แต่งานมีตติ้งวันที่ สิบเก้า นะครับผมเนาะจัดอยู่ที่เดิม อ่านั่นก็คืออยู่ที่โดมนะครับผมเนาะ แล้วก็ทางบอสโจเพิ่นก็ได้จ้างโดมใหญ่นะครับผมเนาะ อ่า มาเพื่อมีฝน ก็แต่ว่าก็ขอให้บ่มีก็แล้วกัน ซึ่งจะจัดงานในโดมนะครับผม เป็นงานในร่ม อ่า วันที่ สิบเก้า ซึ่งบ่าวอีสานก็ว่าจะเดินทางไปอยู่พี่น้องก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเนาะ นั่นก็คือทาง น่าจะเอ่ยชื่อได้นะครับผมเนาะ นั่นคือทางแม่เอมมี่นะครับผม บ่าวอีสานก็ได้โพสต์ไปทางเฟซแล้วว่าวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ จั่งใดจะได้ไปน้อนะครับผมเนาะ งานที่โดมสาวน้อยแม่เอมมี่เพิ่นก็ทักมานะครับผม อ่า เพิ่นทักมาทาง Messenger ของบ่าวอีสานว่า อ่า บ่าวอีสานจะไปอยู่บ่ อ่า ไปนั่งโต๊ะแม่ก็ได้ แม่จองไว้ อ่า พี่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นใช้คำว่าพี่ อ่า พี่จองไว้สองโต๊ะติดขอบเวทีเลยว่าซั้นเดะ อ่า เป็นโต๊ะ วี วี ไอ พี ว่าซั้น อ่า แล้วก็ อ่า จะโอนค่ารถให้ว่าซั้นเดะ บ่าวอีสานก็เลยปฏิเสธไปเนาะครับผมเนาะ นั่นคือค่ารถบ่ต้องก็ได้ดอกเนาะครับผม อ่า ค่ารถบ่เป็นหยังแม่มีผมพอมีค่ารถเดินทางอยู่ บ่เป็นหยัง อ่า แค่นี้ก็เกรงใจแล้ว แต่ก็ติดปัญหาพี่น้องบัดทีนี้ถ้าบ่าวอีสานไปผู้เดียวบ่มีหมู่ งานเลิกดึก บ่าวอีสานบ่รู้จะกลับที่พักจั่งใดและที่พักยามมื้อคืนจะมันจะเป็นจั่งใดล่ะ มันติดอยู่ปัญหาตรงนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานก็เลยคิดบ่ทันได้ตกอยู่เนาะครับผม อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานถ้าวันที่ สิบเก้า เนาะครับผมเนาะ เดินทางไปก็อยากเดินทางไปล่ะพี่น้องวันที่ สิบเก้า บัดทีนี้เราก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ว่าเราจะมีเพื่อนไหม <laughs> เราจะมีหมู่บ่นะครับผมเนาะ เพราะทักไปหาหลายหลายคน ทุกคนเพิ่นติดงานติดธุระเนาะครับผมเนาะ บ่สามารถเดินทางมาได้วันที่ ยี่สิบ เพิ่นยังเดินทางแบบนี้แหม ก็เลยอยากถามเนี่ยพี่น้องที่เบิ่งคลิปบ่าวอีสานอยู่เนี่ย วันที่ สิบเก้า มีใครเดินทางไปบ่เนาะครับผม อ่า ถ้ามีผู้ใดเดินทางไปก็ทักบอกกันแหน่ อ่า บางเที่ย อ่า งานเลิกตีสองจั่งซี้แหมพี่น้อง อ่า บ่าวอีสานจะได้ อ่า พักอยู่หม้องใด อ่า พักรีสอร์ทใดมีห้องว่างบ่ อ่า บ่าวอีสานก็สิเปิดห้องพักอยู่นำติดรถออกมา เว้าง่ายง่ายเนาะครับผม ครับผม อันนี้หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม ครับพี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ จั่งใดบ่าวอีสานก็ต้องเบิ่งรายละเอียดอีกครั้งนะครับผมนะว่า จะเดินทางวันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแนวเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ